พยายามเท่าไรแต่สุดท้าย มันไม่มีทางและใครสักคนจะหากว่าเรานั้นยังรัก Let's go, let's go, slow down, go outside with you. Nobody has to know. Just hold me, I know you want to.
ที่หัวใจ อยากได้ยินเพลงรัก
ขอเสียงปรบมือต้อนรับหัวเรือใหญ่ของเรานะคะ ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับน้องๆพี่น้องๆชาวเชียงใหม่นะครับและน้องๆที่อยู่ณที่นี่นะครับที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะครับที่อยากจะแนะนำพี่ในฐานะที่เป็นนายกอบจ.ทำเพื่อคนเชียงใหม่ทำเพื่อน้องๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ Music Journey ครั้งที่ 3 ต้องมีแน่นอนภายในตุลาคมนี้นะครับ
ตราบใดที่ท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรยังอยู่ตรงนี้ พื้นที่แห่งนี้จะถูกเนรมิตและเติมความสุขให้กับทุกท่านดีไหมคะ
สวัสดีครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับผม 3 2 1
Chiang Mai Music Journey.
สวัสดีครับ เริ่มแล้วนะครับกับงานเชียงใหม่ Music Journey ครั้งที่ 2 จัดที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งงานเนี่ยจัดทั้งหมด 2 วันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 25 กุมภาพันธ์ บอกเลยนะครับว่า line up ศิลปินในงานเชียงใหม่ Music Journey ครั้งที่ 2 เนี่ยสนุกมากๆครับ อยากให้ทุกคนมาเข้าร่วมในงานนี้ และที่สำคัญเนี่ยงานนี้เข้าร่วมฟรีไม่เสียเงินนะครับ ทุกคนสามารถมาเที่ยวได้เลยนะครับผม
และข้างๆงานดนตรีนั้นก็มีจัดงานวิ่งด้วยทุกคนกับ Twilight Run Beat Night Fun
วันนี้นะครับก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่หมู่เฮานะครับมาวิ่ง Twilight Run นะครับแล้วก็ หวังว่า จะทำให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
โอ้โห เชียงใหม่ Music Journey ครั้งที่ 2 พี่ๆจัดงานเนี่ยตั้งใจกันมาก นอกจากเทศกาลดนตรีและงานวิ่งแล้ว ที่นี่เขายังมีโซนสตรีทฟู้ดขายของกินด้วยนะครับ เรียกได้ว่าแต่ละอย่างนี่เห็นแล้วหิวข้าวกันเลยทีเดียว ซื้อของกินแล้วก็เข้าไปดูบรรยากาศคอนเสิร์ตกันต่อเลยดีกว่า 24-25 กุมภาพันธ์นี้อย่าลืมไปเที่ยวงานเชียงใหม่ Music Journey ครั้งที่ 2 ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษากันนะครับ งานนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย วันหยุดนี้ไปฟังเพลงสนุกๆกับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยกัน